มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้ ลม โอ้ กระท่อมข่อยสิยั่งได้บ่น้อนะครับ พุ้นน่ะ อืด ลมแฮงคัก เอา เอา ต้นไม้ โอ้ ผลึก ผลึก เมื่อกี้นี้ลูกเห็บตกนะครับ เลยทำให้เกิดพายุลมฝนมาอย่างแรงเลยครับผมตอนนี้ อู้ย ลมมาแฮงขนาดนะครับ ทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับผม รถผมก็จอดพุ้นน่ะ ตรงรถโล่งเลยครับผม เอา รอลุ้นต่อครับผมทุกท่าน เอา โยกมาอีกรอบสองครับผม อู้ ยังได้บ่โน้กระท่อมผมครับผม พุ้นน่ะ กิ่งไม้พี่น้อง อู้ รู้สึกว่าจะแฮงนะครับผม มางวดนี้นะครับ ลม อู้ย กินเสียวกิ่งไม้เด้พี่น้องเอ้ย ล่ะ เปียกหมดพี่น้องเอ้ย โอ้ย รถผมนะครับ ล่ะ อยู่โล่งๆ เลยครับผมทุกท่าน ย่านแต่กิ่งไม้อย่างเดียวนะครับผม อุ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นตาย้านเนาะพี่น้อง ลมมาแฮงงวดนี้ ย่านแต่กิ่งไม้แล้วหักเนาะ โอ้ย นะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะครับผม มีกิ่งไม้หักรอบๆ รถ โอ้ นะครับผม ดีบ่โดนรถนะครับ